สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเคาะกระปุกออมสินของผม ที่ผมได้ส่งมา นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่ป สอง เทอมหนึ่งเลยครับ นี่นานละนานมาก ผมก็สมไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า ตัวนี้ได้มายังไงคะ
สะสม หื
มินเนียนเนี่ยได้มายังไงเอ่ย
ไประบายสีแล้วก็เป็นผมเพิ่งเห็นว่าเป็นกระปุกออมสิน แล้วผมเลย
เอาข้างหลังครับ
ใส่เงินไป
อืม
มา
วันนี้เต็มแล้วใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้เต็มแล้ว
อ๋อ เมื่อปสอง ตอนนี้ปสามก็หนึ่งปีแล้ว โอ้ น่าจะเยอะนะข้างในน้องว่าเยอะไหม
อ่า เยอะ
เยอะเยอะมาเขาว่าน่าจะเยอะ
มาเดี๋ยวบัง
จะเคาะยังไงเอ่ย
ไม่กล้าเคาะ
ทำไมเอ่ย
สะสมมานาน
แล้ว <laughs> เสียดายเหรอ
ใช่
อ่า เริ่มยัง
มาเดี๋ยวผมจะเริ่มแล้ว น้องออกเร็วน้องออก
เบาๆก่อนลูกเบาๆก่อนเดี๋ยวมันกระเด็น
บ้างไง
เฮ้ย
อุ้ย
มาน้องเขา
ขยับเข้าไปข้างในหน่อยไหมขยับเข้าไปข้างในหน่อย เดี๋ยวมันเหรียญมันตกลงที่พื้นครับค่ะ อ่ะน้อง อ้าว
มาบังคอ
อ่ะคนละครั้ง
แต่ก็ มา
อ่
อุ้ย
มา
า พังแล้วพังแล้ว
ฟังแล้ว
ฟานเข้าเบาๆฟานเข้าเบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแป๊บนึง
เดี๋ยวบังขอก่อน
อะไรลูก
มาเดี๋ยวบังขอเคาะ
แตกแล้วแตกแล
อุ้ย มามา
้ ว
อุ้ยมาดูดิมาดูดิ
มามาน้อง
มา
โอ
ขอแค่
ดูดิ
้
มา
น้องเต็มเลย
มา ออกก่อนทุกคน
เอาเอาก่อนเอาก่อน เบาๆนะน้อง โอ้ยเบาๆน้อง
ฟ้า อ้อ
โอ้ นี่โดนขาบังเลย ระวังลูกน้องเบาๆเบาๆ
น้องบอกแล้วเบา
เบียร์
เบาๆ
ๆน้องออก
เยอะมาก
มันกระเด็นลูก
ก่อนเร็ว
โอ้ยน้องมินเนียนหายไปแล้ว
น้องมินเนียนหายไป ไม่นะ
เอ้
อุตส่าห์สะสมมานานอ่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ที่สุดที่ผมเคยระบายมานะ
อ่า
บางนะน้องขอเคาะมั่งน้องขอเคาะมั่งบาง
กว่าจะระบายนี่ ได้
ให้น้องอีกแล้วน้องน้องเคาะเบาๆนะลูกเคาะเบาๆนะลูก
น้องเคาะมั่ง
น้องเคาะที่ตา
โอเคนายที่ตายอ๋อ มันมันที่ตายเลย
มาว่าเทได้แล้วมั้ง เราไปเทตรงนี้เลย เทอีกด้านหนึ่งลูก
เดี๋ยวให้น้องเคาะก่อน
เคาะเล่นเคาะเล่นมาดูตาดิ
อ๋อให้น้อง โอ้ยตามหลุดออกมาเลย
มาดูบังนะ
อ่ะ
บังเบาๆลูกเบาๆเดี๋ยวกระเด็น
อ่ะ มันไงน้องก็ขอมั่ง
ตรงที่ตามันจะหนา มันจะแข็งลูกเคาะด้านหลังก็ได้
ไม่ต้องนั่นที่น้องเคาะแบบนี้เลย เคาะตรงนี้
อืม
เย้เคาะตรงนี้เลย โอ้
โอ้ ตื่นเต้นเดี๋ยวมานับกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ เต็มเลย
มาน้องเคาะมาบังเคาะ
มาว่าเทได้แล้วแหละมัน
มีใบร้อยด้วย
โอ้
ว้าว โอ้ เยอะมาก เยอะพันหนึ่ง
โอ้ แล้วเก็บดีๆนะลูกมันมี
เยอะ
โอ้มาดูดิ
ครับ โอ
โอ้
้
นั่งอ่ะดิ หาพันไม้ไม่รู้
อืม น้องตื่นเต้นมากเลย อ่ะน้องเก็บมา น้องเก็บมา โอ
เดี๋ยว้
แบงค์ส่วนใหญ่เลย
บางนี้ขอขอเล่นนะ
มาเดี๋ยวบังขอนับเบี้ยก่อนครับ
ครับ
นับเงิน
ขอไปขอเล่นก่อนนะ
นับเงินของบังก่อน
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มนับเงินกันเลย
ผมแยกเป็นกองเลย
ครับ น้อง โอ้ บังให้น้องหนึ่งร้อย
เอาเอาน้ำมันลอยมาให้น้องเลย
อ่ะ
ไม่ เดี๋ยวบังจะนับก่อน
อ่ะน้อง น้องเก็บใบออกมาก่อนลูก เก็บใบออกมาก่อน
ฟานนี่ฟานถือให้บังหน่อย นี่ฟานจับเบแล้วก็นี่น้องจับเปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดแล้วก็เอามาให้บัง
อืม
เปิดให้หมด เอาเปิดเร็วๆเลย
น้องก็น้องปวดไม่เป็น
เป็นสาวน้อย
ทำเป็น โอ้ย เก่ง เก่ง น้องทำเป็นแล้ว นั่นไงแบบนั้นเลยลูก โอ้ย เยอะมาก เยอะมาก
เยอะเกินไป
น้องเบียงบอกขอขอน้องเบียงก็ไม่ได้ขอกับครู
โอ้ แล้วบังจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรลูก
ฟานอย่าดึงแบบนั้นเดี๋ยวแบงค์ขาด ฮะ
จะเอาเงินนี้ไปทำอะไรเอ่ย
มันจะเอาไปสมในธนาคารบัง
เอาไปฝากไว้ในธนาคารใช่ไหม
กว่าจะสมได้อะมะดูดิเคาะแป๊บเดียวเอง
เคาะแป๊บเดียว <laughs> สะสมมาตั้งหนึ่งปี เคาะกี่นาทีหนึ่งนาทีไม่ถึงเลย อืม อ่ะน้องช่วยบังเร็ว
อันนี้แค่กระปุกเดียวนะมะ
ครับ
มีกระปุกหนึ่งบ้าน
อ๋อมีอีกกระปุกหนึ่ง
อ๋อมีอีกสองกระปุกของบัง
ฮ่า อ๋อ มีอีกสองเลย น้องไม่เคาะเล่นแล้วลูก มาเก็บ มาเก็บตังค์เลย
น้องชอบเก็บน้องน้องชอบเคาะ
อ่า น้องชอบเคาะ
ฟานมาช่วยบังก่อนเดี๋ยวบังไม่ให้เงินได้นะ
เจ๊
นี่ รีบมาเลย บอกบอกบังจะให้เงิน
เยอะอีกมาดู
มา
เยอะมากครับ
บังจะจะเริ่มเมื่อไร
อืม มีเหรียญด้วยนะเนี่ย เหรียญกองเต็มเลย
ฟานไม่องแบ อันนี้แบงค์ร้อยฟันไม่องแบ แบแบงค์ยี่สิบ
อ่า เอาแบงค์ยี่สิบ
อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้ไม่ต้องลูก
เอา
อันนี้ไม่ต้อง ไม่ยี่สิบ
เอาแบงค์ยี่สิบครับ
เอาแบงค์ยี่สิบมา แบงค์ห้าสิบมีแค่สองแบงค์เอง
อืม
เอาสามแบงค์ แค่สามแบงค์เองมาดูดิแบงค์ห้าสิบ
ครับ
ว่านี่
โอเค เดี๋ยวมาจะไปช่วยบังนับหน่อย เพราะว่ามันเยอะเกิน เยอะมาก บังบอกว่านับไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าบังจะได้เท่าไหร่ โอเค
ตอนนี้นะครับผมสะสมเงิน ได้ทั้งหมด สองพัน
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับทุกคน
นี่นี่แบงค์ยี่สิบหนามากเลย
อันนี้แบงค์ยี่สิบ
ทั้งหมดกี่ใบลูกห้าสิบหกใบ
ห้าสิบหกใบ
โอ้หนึ่งพันกว่าบาทหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็อันนี้
แล้วก็อันนี้
แบงค์ร้อยแปดใบแปดร้อย
แล้วก็อันนี้เหรียญ
เหรียญบาทอีก อีกสองร้อยหกสิบโอ้โห เยอะจริงๆสองพัน
รวมทั้งหมด สองพัน
หนึ่ง
หนึ่งร้อย
ร้อยหกสิบบาท
หกสิบบาท
เย
นี่ป้าไปซื้อรถได้เลย
้ อ๋อเอาไปซื้อรถเลยเหรอลูก โอ้โหเก่งจริงๆ เอาไปซื้อรถได้เลย แบงค์ยี่สิบเนี่ย
บางงานไปซื้อรถ
มันมาจากไหนลูกทำไมมาส่งมันเยอะจัง
มะให้เงินไป หรือว่าชายให้เงินไปที่ผมเหลือมา
ไปโรงเรียนนั่นนะครับอ๋อ
แล้วก็ผม มีตอนรถตู้จะแวะซื้อขนม และผมบางวันผมไม่อยากกิน
ครับ
ผมเลยไม่ซื้อไม่กิน
อ๋อ ก็เลยมีเงินเหลือมาใส่กระปุกออมสิน โอ้ เก่งจริง
บางวันก็พกอยู่ในกระเป๋า
ๆอ๋อ ในกระเป๋ากางเกงเหรอ
แล้วก็เอาไปส่งเอาไปออม
อ่า โอเค ดีใจไหมลูก ได้เยอะมากเลย
ดีใจครับ
จะสะสมต่อไหม
ฮะ
สะสมต่อไหม
ต่อครับ
ต่อเก่งมาก
ผมจะเอาไปซื้อคันเบ็ดดีกว่า
โอ้โห โอเค วันนี้เรียบร้อย
ผมขอลาไปแค่นี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เนี่ยถ้าใครอยากแลช่องนี้นะครับ
และกด subscribe ด้วยนะครับ
ไปดูใน YouTube
โอเค เก่งมาก บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย